สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สสงูเห่า ก้าวไกลป่วนเต้ ใช้คำหยาบกล่าวหาบิ๊กตู่ นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สสบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ อภิปรายโจมตีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ในการแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ปล่อยประชาชนเผชิญโรคระบาด แบบตามมีตามเกิด รอวัคซีน รอยา รอเตียง รอออกซิเจน และรอความตายอย่างทรมาน ตายข้างถนน ตายอย่างอนาถา จนต้องรอเตาเผา แต่นายกก็ยัง work from home ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม จนถึง สิบแปด สิงหาคม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าทุเรศสิ้นดี ทำให้นายคารม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ซึ่งประกาศว่าจะย้ายไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ประท้วงว่าคำพูดหลายอย่างของนายมงคลกิตติ์ไม่เหมาะกับคนที่เป็นสส ไม่ใช่แค่ด้อยค่าวัคซีน แต่ยังด้อยค่าความเป็นสสด้วย ขนาดอ่านเอกสารก็ยังอภิปรายวนเวียนซ้ำซาก จากนั้นนายสุชาติตันเจริญ รองประธานสภาคนที่หนึ่ง ที่ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมวินิจฉัยว่าตนรับฟังอยู่ตลอด ซึ่งผู้อภิปรายยังพูดอยู่ในประเด็น ทำให้นายมงคลกิตติ์อภิปรายต่อ แต่ก็ยังถูกประท้วงจากพันตำรวจโท ธนภัทร กิตติวงศา สสจันทบุรี พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งเคยอยู่พรรคอนาคตใหม่ รวมทั้งนายรังสิกร สสบุรีรัมย์ พรรคภูมิใจไทย ลุกขึ้นประท้วงว่านายมงคลกิตติ์ใช้วาจากิริยาไม่สุภาพ ใส่ร้ายเสียดสี ทำให้นายจุลพัฒน์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ พรรคเพื่อไทยกล่าวว่า สมาชิกที่ลุกขึ้นประท้วงนายมงคลกิตติ์นั้น ทำไมไม่สามารถรับฟังคำวิจารณ์ที่มีต่อนายก หรือครม.ที่บริหารงานผิดพลาดได้ ครั้งนี้เป็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ไม่มีมาชมกัน ดังนั้นต้องรับฟังให้จบ และหน้าที่ต่อเป็นของครม.หากประธานเห็นว่าการประท้วงไม่เข้าข้อบังคับ แต่ยังปล่อยให้ประท้วงจนจบ ก็เป็นความผิดของประธาน ทำให้นายสุชาติตัดบทว่า ตามข้อบังคับ หากมีสมาชิกยกมือก็ต้องให้ชี้แจง และต้องรับฟังทั้งสองฝ่าย จากนั้นนายมงคลกิตติ์อภิปรายจนจบ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ